อืมไหนเนาะ
พอยางอยู่
งัวงามคู่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคนนี้เป็นแม่ห้างนี่เป็นแม่ไม้เนาะ
แพ็คคู แพ็คคู
แม่ไม้ ยังก็ลูกแม่ห้างลูกสอง
เออ
แม่ไม้ลูกสี่
ลูกสี่ เลย
สี่
มีแต่ผู้งามโห
ทำได้หลายเลยทุกที
เออชาวกำไรหน่อยได้ชาวกำไรลาย
เอาผู้ร้ายพุ่น
ทำอะไรพุ่น
แมงตูนเรายังบ่เปิดเอาวะ
ก็บ่เปิด
เจ้าก็บ่เปิดกันว่าเจ้าวะ เคยได้ยินข่าวว่าคุยกับผู้บ่าวอยู่บ่ ได้คุยดีบ่กับผู้บ่าวนะ
บอกสิอีก
นะ
บอกสิอีก
อย่า
แม่นได้อยู่ที่
แม่นอันนี้นะ
แม่จะบอกอยู่ว่า เออ
อย่าได้ อย่าไปลักคุยลักเคี้ยวให้ฮู้น้องได้เฮ้ย
คุยกับทีมงานเอื้อยหั่นแหละ
อยู่กับอยู่กับลูกก้อนเลย
ฮะ
คุยกับทีมงานเอื้อยหั่นแหละ
คุยกับทีมงานเอ้ย
เอาไป
อย่าว่าได้คือมีลูกมีเมียบ่ดาว เนาะกะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาดู เอฟ ซี ที่หักแพงทางส่องสบุนบรรณาโดย กลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้ทางสบุนเนาะกลับมา ยืนอยู่ข้างๆเฮือนของน้องแตวให้พี่น้องเลยเฮือนน้องสาวเลยเนาะ แต่เขามาดิดมายามน้ำพังน้องน้องเพิ่นมานี่ทางน้องแตวสีไส้บ่ได้มาแต่โดนเลย เลยว่าสีเข้าไปในบ้าน อาสิชวนทั้งน้องแตวเพิ่นเข้าไปน้ำอยู่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาเสี่ยวเพิ่นเนาะ ยังบ่ได้เข้าไปยังต้องบ่ต้องมีเป็นกินส้มก่อนก็สิเข้าไปเยี่ยมไปยามมาได้ มันมันเป็นเบี้ยยังสแตวนี่
อย่ามาสิได้ไง
ฮะ
สิได้ไง
เรียกสิได้ไงโอ้อะสบายดีอีกรอบเด้อ
ใหญ่ซำนี้
อันนั้นบ่ใหญ่นะ ใหญ่ชุดหรอบ่ ว่า ว่าใหญ่ซำนี่ว่า ว่าว่าเป็นเบี้ยค้อมกับบ่แม่นนะ
ว่า เวลามาจะใช้อย่างนี้
บ่คันตอนตอนนั้นข้อยก็มักอยู่
เอามาใช้สถานีนะ
อันนี้มาแต่พุ่น
มาแต่พุ่นนี่คืออยู่ลาวเฮานี่บ่
อยู่ลาวนี่แหละ
เออมาเบี้ยวศิลาใหญ่ยันหมักใหญ่อยู่ทัก
คันว่ามาใหญ่ๆคืออยู่ไทยโอ้มันแล้วตอนนั้น
นั่นแหละ
อันนี้บ่ซำนี้
อืม
บนหน้าแม่น้องตูน
อยู่หน้าแมงตูนตุกกินในตัวมาจาดไว้เดี๋ยวบ่
สะอ้อนมันใหญ่ก็เลยมาวานไว้
อืม
ก็เลยอยากได้ก็เอา
บ่ได้เอามันใหญ่บ่ได้ใส่จะเอามาปลูกอีก
เอาบ่ตอนนี้
เนาะ
ข่อยสิลกเถียมกันว่าบ่เอา
เอา เบียดใหญ่
ได้
พอเอาว่าเบียดใหญ่ๆนี่
ฮะ
ถ้าบ่เอาก็สิลกทิ่ม
เนี่ยอย่างนะ
หมักน้ำใหญ่คุณยายกินน้ำลายได้ย่อย
อืม เอาโยกมันนั่นน่ะ
น้อง เอาตัวใดสิลกถิ่มก็ลกมาฉัน
แม่เนาะ
ชิเมื่อปลูกไว้
แล้วว่า
ปลูกไว้
มันไว้นะมันตายครับเอ๊ะมันบ่
อืม นั่นใดกับตัวสิลกถิ่มอยู่ได้ติ
อืมนี่แหละก็ยกถิ่นก็
ควายหันเขาปลูกแล้ว
ปลูกแล้วว่างตัวนะ
ปลูกแล้ว
อืม
หมากใหญ่บ่มันหมากน้อยๆขั้นเห็นนะ กระโดดกันเนาะเนาะ เอาเทียบที่บอกว่าเบรมันไม่กิรินนะก็มัน
ยาย ควาย
เออเสียม
ตายเลย
ก็ว่าสิบ่ปลูกกันนี่ควายสิปลูกตัวนี้
จีบมาแล้วแต่ มันก็ยังแบบนะ
มะเขียบ
อืม ไม่เกี่ยว
ครับ
ว่า ชื่อซอยนะ
เนี่ยนะคนมาขายยังชานะ
เฮ้ย
โอ้ขายยังอันนั้น
เลือดตายยัง
อะเล่นเล่นเล่น
เออเจ้าขายยังซื้อแน่ซื้อแน่ <laughs> ป้า อียังอะนะ
ฮะ
ป้าแมงตูนว่าชาคิดว่าเวียดเลยนี่
เรียบเรียบไม่ตายของ
ป้า อยู่ชาวบ้านไหน โอ้โธ่
มีไว้เลย
ยังสิออกตลาดบ่อยนะ
เด้อเด้อ
อ๋อผัก
ต้ม
ฮะ
ไปผักสาบุญ
อ้าวสบายดีเด้อ ป้างวงามขู่เนาะ
มันยังไงน้ำมันกระสอบนะ
หมกทั่ว
ปลา ถูก
หมกทั่ว ให้
อืม
อืม
ซื้อเกียรติแล้วมันเหมือน
โอ้
เอาไว้
เรามีเขียดแถมน้ำไปจังเลย
อืม
อืม
โอ้ฝากเชียว
ต้องแก้น้ำ
โอ้เอออันนั้นมีหมาห่าววะ หมาห่าวอันทำหมาห่าวไม่ทำเมแล้วว่าอยากได้อยากชื่อ
เนี่ยนั่นแน่น่ะ
ห่าว
ตัวนั้นตัวกินนี่น่ะ
บ่โอ้ปูปลูกอะไรบ่นี่
แน่แน่นี่น่ะตัวเรื่องๆน่ะ
เอ อ
ตัวในเรื่อง
เรียบร้อยสิเมื่อห่อกระต้ม
สามสี่พักนั่นก็เออสามสี่พักนั่นก็พอแล้ว
เลย
สิเมื่อห่อกระต้มแล้วอ่ะนี่
อ่อน
ป้ายังให้ยังก็เรียแท้นี่
แบ่งกันพี่น้อง
ไปรักสวนได้นะ
ตายแท้นี่
เลย
ไปรักสวนไหน
ของเอื้อย
<laughs> ของเอื้อยรักสวนเอื้อย
รักจุดเลย
ป้ายังเอามาฝาก
ผักสอบบุญโว้ยหัน หากะแล้วหักเกี่ยวเขาหันยังไม่ได้ทันในปัน
โอ้ยังไม่ได้ปั่นซ้ำ
โดย
เอ
อืม
อ เดี๋ยวนั่งนั่งพูดนั่งพูดไป
ไปไปนั่งก่อน
นางพริกว่าปี
ยังวายก็ฝาก
โดย
ชื่อบ่หรือว่าเขาเจ้าของ
เอาน้ำเอื้อย
ป้ายังแต่มันถุงยางแดงนะ
หน่อไม้
เอาบ้าง
ระวัง
อาบัง
ระวัง
หน่อมังกะอึด
เอาบ้อง
เริ่มเริ่มเบิดได้เป็นเนาะ
ยาม โดย
อ
เริ่มสินั่นแน่เนี่ย
ืม
เริ่มแล้ว
บางกันนี่ได้มากันนี่
อึดยามเลย
นะ
เริ่มมีแรงชำนิแล้ว
เออ เออ
อ่าเนาะ คิดว่าเวียดคิดว่าเวียดมาขายเครื่องใช่หรอ
ข้างในนี่ก็
โดย
<laughs> น้องตูนนะค่ะ
ไปโรงเรียน
โรงเรียนเอาไปเอาผู้น้อย
อยู่หน้าน้องสมุก
โอ้จะนอนหน้าบ่เดี๋ยวนี้นะ
นอนบ้านนอนหน้าเนาะบางเทื่อก็นอนบ้าน นอนบ้านหลายๆกว่า
อืมเที่ยวก็นอนบ้านพี่ก็นอนหน้า
โดย
โดยไปสิเข้าไปหาพุ่นรถ หน้าพี่กับบ่เข้าไร่สบาทนี่
โดย
คิดว่าเบียดมาว่าชื่อคืออันขายเครื่อง
งานนอนละ
ปล่อยรถหน่อยจะท่วง
อืม
จะท่วงอะไรไปทั้งไล่ไม้ลูกเจ้าละแตวเอ้ย
พวกว่าหู้นี่แห้งเฮ็ดแต่เดียว
แม่น
เอามา
น่ะน่ะ ว่าอยู่นี้
แม่
พูดน้องสาวก็หาเครื่องปลูกให้
เออ
หาเครื่องปลูกให้ใช่เอาให้ลุงกับป้ามาปลูกคนน่ะปิน
ถอนดินแม่เพิ่น
พอสิใช่
คันหกแล้วก็เอาตัวนี้ปัด
ถอน
ยังกันพ่อก็ให้ เอา
เพิ่นว่า บ่สบายโอ้ยโทรให้สาวบุญซื้อยามาให้โทรให้สาวบุญบ่ฮับว่ะ
ลุกลุกบ่ได้แต่เช้า
เอา คือตัวคือบ่ว่าแต่ตัวคือโทรอยู่แต่
โทรบ่จ้ะ โทรบอกบ่
ก็
บอกว่าซื้อยาสิบ่คือบ่ได้บอก
บ่บ่ได้บ่
อือ
มีแต่ว่าว่าพามาปลุกเลยว่ะ
ให้แม่น้องตุนโทรใช่แม่น้องตุนเออเขาบอกว่างเวียกแล้วอ่ะข่าวเวียก
เออ แต่ว่าโทษตอนเช้านะเฮายังบ่เปิดเสียงเพอเฮาสิบุ่นวายกับบรรดานางเอกน้อยเฮา
เลย เด้อ
เพื่อแต่งเครื่องแต่งของให้เพิ่น
ตื่นปลุกเพิ่นเพื่อสิลุกไล่อีกเพื่อสิลุกมากินนมเพื่อสิเพิ่นลุกไปล้างหน้าแปรงแข้วแต่งตัวให้เพิ่นอีก บ่ได้แม่นง่าย มันยังตัวซื้อไว้ใส่แต่ตัวจะพ่อยให้กันนะ
บ่ ข่อยไปเหียเพิ่นว่าบ่มีข้าวกินข่อยเลยเอาข้าวให้เพิ่นเพิ่นเอาพลอยให้
เอา
ใช้ทั้งสองผู้
เออ
เออ
เอาพลอยมาให้สองอัน
คอยไปอ่ะ อืม
เอาไป
กวดอะเก็บไปนำบ่
อืม อัน
ประมาณนั้นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดไม้กั้น กั้นผ้าเพิ่นก็จะเฮ็ดซะหน่อยติ
<laughs> บ่ได้ชมชวนทุกคนเนาะ
อืม
คนได้ยาวสูงถึงเพื่อนผู้
การสั่นๆ
สูงยาวอ่ะ
ดีแล้วดิ เออเรามีข่าวอะไรตัวเอาข่าวให้เราเราก็ได้พ่อให้ตัวจะก้านนะตัวไข่ลายแฮะ
อืม เลย พอเอาข้าวให้เพิ่น หาถ้วย
เดี๋ยวเราให้ตัวจะก้าน
สอง
เอาตัวขึ้นใช้กันเบิด
บ่ข่อยมีแล้วข่อยซื้อนำเพิ่นสามพัน
โอ้เจ้าของใช่นะซื้อ ตัวได้ข่าวนะให้เอื้อย <laughs> โอ้ยจุดยอดโอเค <laughs> เยี่ยมเยี่ยมแมงตูน่าจะหายเบิดไว้เจ้ากินอยู่ว่าของทั่วนะ
พอได้กินอยู่แล้ว
ฮะ
พอได้กินอยู่
ว้าวแต่ว่าพอได้กินเอาหายเบิดเลยปะจ๊ะ
โอ้ ย อยู่สวนพวกนะ พี่อายว่าให้ชาวบุญออกมาพี่เด้อสิต้มไก่ทาว่ะ
โอ
อืม้
อยู่ใช่นาน่ะ
พุ่นแล้วอ่ะให้
อ่
มือได้
คอยว่าแต่จะมือ
า
ว่างๆไปเด้อว่ะ
อืม
ไปอยู่
เพิ่นกะ
โอ้ไกลหรือใกล้นานะ
ทางพุ่นแล้วนี่
ไกลอยู่
ไก่เยอะเด้อเพิ่น
จำทำแต่ว่าว่าไกลอย่าไป
อืม
ต้ม
เสื้อเยอะ
ไก่ ไปทาอันว่าทองมีกับชาวบุญบอกให้เพิ่นว่าเด้อ
โอ้
ถามแต่ดูอ่ะต้องอ่ะมากินไก่
เออ
ทำชาเอ่อทำชาบุญเนี่ยเรียบร้อย
อืม
อ่ามีโอกาสก่อน
เด้อ เพิ่นบอกให้เพิ่นมาเด้อ
พอดี
กินข้าวอยู่ป่าพี่เด้
โดย กินข้าวอยู่ป่าแซ่บเป็นแซ่บเลยเนาะ
อ
ย่าง
เออ
ย่างอีกบัดนี้เนาะปัดโท
อืม ย่างกินกินอิ่มแล้วก็ย่างย่อยพอดี
บ่โท
บ่ไกลปานใดครับพอย่างอยู่
อืมนี่เนาะ งองามคู่พ่อพี่น้องเอ้ยคนนี้เป็นแม่ห้างนี่เป็นแม่ไม้เนาะ
แพ็คคู แพ็คคู
แม่ไม้ ยังก็ลูกแม่ห้างลูกสอง
เออ
แม่ไม้ลูกสี่
ลูกสี่ เลย
สิ
มีแต่ผู้งามโห
ทำได้หลายเลยทุกที
เออชาวกำไรหน่อยได้ชาวกำไรลาย
เอาผู้ร้ายพุ่น
เอาไปหลายคน
แมงตูนเรายังบ่เปิดเราอะ
ก็บ่เปิด
เจ้าก็บ่เปิดคือกันว่าเจ้าอะ เคยได้ยินข่าวว่าคุยกับผู้บ่าวอยู่บ่ ได้คุยดีบ่กับผู้บ่าวนะ
เว้าสิอีก
นะ
เว้าสิอีก
แม่นได้อยู่ที่
อย่า แม่นอันนี้นะ
แม่ก็บอกอยู่ว่า อ่า
อย่าได้ อย่าไปลักคุยลักเคี้ยวให้ฮู้น้องได้เฮ้ย
อยู่กับอยู่กับลูกกันเหรอ
คุยกับทีมงานเอื้อยหั่นแหละ
ฮะ
คุยกับทีมงานเอื้อยหั่นแหละ
คุยกับทีมงานเอ้ย
เอาไป
อย่าว่าได้คุยคือมีลูกมีเมียบ่ดาว
บ่ ทีมงานอยู่บ้านดงแงว
ทีมงานมาลงเงี้ยว
อยู่กับลูกกัน
ทีมงานน้องแง้ว
บอนเอื้อยไปช่วยเรือหั่นแหละ
ไผ
โอ้ทีมงานน้องแง้วไปมีบ่แม่นนะ
ทีมงานเฮ็ด YouTube หรือว่าหรือว่าการการได้รับการช่วยเหลือ
การช่วยเรือ
ไว้ช่วยเหลือช่วยเหลือ
การช่วยเรือ
อยู่
มีไปคนอันนั้นน่ะ
ไผผู้ชายได้เห็นแต่น้องอันไอ้กระแตแล้ว บอก
อือเอาแม่น
ไผค่ะ
เพิ่นว่าแม่แม่เพิ่นตายปะบ่หั่น
หา
แม่แต่ปะจะว่าแม่นเด้อซั่น
ชื่อหยัง
บ่บอกเอื้อยฮู้ ทีมงานฮู้หมดคู่คนแหละ
ถ้าแม่ตายป้าก็ไม่แต่ผู้เดียวนั่นแหละ
ว่าอาจสิมีอยู่ ผู้บ่าวบ่ หรือว่าเป็นผู้ห้าง
ว้าว
ผู้โกย
กล้าฝากชีวิตไว้ติ
อาโกย
บ่ลม
อยู่
เด้
ไปซื่อ
อยู่กับลูกก่อน มีความสุข
เออ
เพื่อนกับ
หักลมลมน้ำพอน้ำแม่เพิ่นแล้ว
เอ่อเพื่อนกับพ่อแม่เลย
พออยู่ใช้พอนะ
พ่อเพิ่นบ้านโคก
พอคนบ้านโคก
โดย ไปเอาเมียอยู่บ้านดงแงว
บ่มีนะเฮ้ย พอวันโคก
มี
บอก
เขาบ่ได้เอามะขาม
พอบ้านโคกกะ
ข้ามได้
มะขามนี่ว่ะบ่ได้เอาเอ้ยเนาะ
เอาชื่อทางเขาอะไรกินนี่ มีบ่
ถึงกับบอกอะโอ้ยได้เลยนะ
<laughs> ชื่อชาวบ้านอยู่ตลาดน้อยกินนี่
มาเถอะนะ
อืมอยู่ไสอยู่นาน่ะ
เอามาฝาก พี่นาว
สามพัน
อ๋อ
เอ้ยเนาะ เอา
เจ้าพันกับเน่าหลายมือบริขายออก ชื่ออยู่
โอ้ มีแต่ หน่อยตึงๆ
อืม
อืมมือบองได้มือบองเวลาเฮาไอนะกินเช้าไอได้
ใน พอบ้านโคก
บ่ฮู้หยังแล
คิดเห็นไผก็
ก็กินเช้าไอนะ
กันก็มีได้อยู่เด้บ้านโคกอยู่นำหั่น
แต่ลูกผู้เฒ่าว่างแล้ว
ก็มีได้มันแต่ว่า
แม่นบ่ ห่าน
แม่นบ่
แล้วนั่นแหละ
อืม
อ่า
ลมมาสิดอกบ่ทันได้เปิดใจ
เขาว่าพ่อวันโคกน่ะมีแต่ลูกผู้เฒ่าว่าง
อืมนั่นได้อยู่แล้วซั่นน่ะ
เราเป็นอ้ายเราเป็นอ้ายพ่อแม่ของเอ้ย
อืม
แต่ผู้เฒ่าว่างนั่นเสียแล้วผู้เฒ่าว่างนะ
แต่ว่านั่นน่ะ
เนาะ
เออก็มาทางนั้นน่ะ
ก็เอ้ยน้องทีมงานหั้นแหล้ว
อืมแต่ว่านั่นนั่นเอ้ยบ่ฮู้เดินนี่ใส่ใจคอคิดว่าแม่แม่เสียนะยะตัวนี้
อืม
โอ้พ่อแม่เพิ่นยังเขาก็ล่มอยู่
ตะกุยแล้วนะติ
บ่พอเราทำมาเป็นลูกผู้สาวว่างนะพอเราเสียแต่หล่นแล้ว
อืม
ถ้าแม่เรายัง
ยันบ่แม่นเด้อนี่
เจ้าได้รับการช่วยเหลือก็เลยว่าล่มน้ำเอื้อยขอบ่ล่มรถบ่เป็นหยัง
อืมโอ้ย
น้องรุ่นน้องอายุสามปี
โอ้ยยันแม่นแหละ เนาะ ยันแม่นอะกุยแหละ
<laughs> เอาโกย
เอาวันนี้ก็อีว่า
<laughs> อย่านะอย่าฝาก กล้ากล้าเลยบ่เฮ้ย
อย่านะ
อ๋อ
อยู่ไปก่อน
อืม
นมมันเสียแล้วไว้ให้
เอ้ย
ตั้งใจหาเงินอยู่ บ่อยากให้อะ
เรื่องล่มหันล่มได้แต่ว่าเราต้องเบิ่งคนก่อนเด้อน้องเอ้ยเบิ่งนิสัยใจคอแล้วก็เบิ่งกันอืม
อืม เดี๋ยวน้ำเย็น เดี๋ยว
ยังบ่มีคนแป้งประตูเลย
อืม
เออ
อยู่กับลูกไปก่อน
ลงไปน่ะแม่
นะ แมงแมงตูนเรายังว่าว่ายังบ่พอเปิดใจเราอะ โอ้ย
อยู่กันไปก่อน
ได้พักกระจาได้ใช่แล้วบ่
ยังว่าว่าสิ
อืม
แล้วเวียกเดี๋ยวสิโทรหาชาวบุญว่าว่าสิ โทรบอกเพิ่นก่อนว่า
เมื่อใดว่างให้ใช้รถแล้วเขาสิแล่นเข้ามาเบิ่ง
เอ อไปนั่นว่า
อืม
อืม
เออ
นั่นใดว่าว่าตู้คนว่างได้
เด้อเด้อ
ให้เราใส่เลย
เด้อ
มีแต่เฮาสิเข้ามาเบิ่งว่าพอเด้อบ่
เด้อ
คำว่าโทรหาก็เอา
พอ
นั่นแหละ
งาน
อืม
บอกเพิ่นก่อนว่า
ว่างกันสิแล่นเข้ามา
ให้เพิ่นให้เพิ่นฮู้
โดย
คำบ่ว่างก็
เด้อ
มีแต่ว่า
มีแต่
เออสิ
เพิ่น
ใช้รถ
ใส่ก็
ถามอยู่ได้ว่าใช่แล้วบ่เอ้ายังข่าวเวียกเดี๋ยวสิโทรไปหาสาวบุญก่อนว่ะ
อืมใส่โดดว่างเดี๋ยวใส่โดดเรามาว่างเราเวียกหยัง
เด้อเด้อเด้อ เด้ออย่าบ่เป็นหยัง
อยากพ่อเพิ่นอยู่ทั้งบาชีอันพ่อว่าตุกเพิ่นอยู่แต่เมื่อใดว่างๆก่อน
เลย สิบอกเพิ่นดอกนะ
สิติดต่อผู้สาวให้เรา
อืม
<laughs> ดีใจนำ
<laughs> เพิ่นว่ายังน้องน้องชายก็โสดเอื้อยก็โสด
อืม
เนาะ ไฟใส่ผ้าเจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
สามุก
โอ
น้องในเฮือนแล้วก็
้
อันพี่นาง เมียอ้าย
อืม
หากินเยอะ
โอ้ย
ยำเยอะ
อ่ะเนาะ
แต่ว่าสาวบุญสิมาโอ้ยหาแนวผักก่อนบ่ได้ว่างๆแล้วว่ะ
อืม
อืม
<laughs> บ่มีแนวผักเพิ่นวะ
โดย
<laughs>
ไปสิขอมา
เลย
ป้าฉันไป รถเขาได้สักหน่อยป่ะบ่ได้ ไปเอานั่นก่อน ป้าแมงตูนป่ะ
หนักบ่
ฮะเออไปน้ำกะดีป่ะ
ไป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 เบิ่งเบิ่ง
แต่ยันจะสิใช่ให้อย่าขึ้นรถนั่นแหละ
ไป
เอาไปรถแล้วให้รถเพิ่นนะ
อันนี้ คือวันนี้ไปเลยบ่
แน่
บ่ได้ยังถือกันมากไรยังสิถอยเข้ามาพี่อยู่
แล้วที แล้วทีแรกมานี่ก่อน
อืมอ่ะ
คุณจะขึ้นรถเหรอ
ไปขึ้นรถเฮือน ป้าเลยแม่
มันปาเอาความขี้ให้ไปติดมัดโกะ
โอ้ยอย่าว่าเอาไปถีบ ไปหันนี่สิเป็นลมเหรอ จะไปถีบอยู่บ้านโคกอีก อ่า
ว่าบ่เห็นเพิ่นมาเฮิงไงวะเพิ่นเกี่ยวข้าวน้ำแล้วล่ะบ่
โอ้เกี่ยวข้าวเกี่ยวยัง ทั้งพี่อะแต่ไอ้เอาให้เพิ่นขึ้นพุ่นก็ได้ ให้แต่อยู่ทางในเพิ่นขอแม่น้องตูน ขึ้นไป
มา
เฮ้ยแม่กระสูงเนาะ
แม่ช่วงเช้า
ย่อขึ้นเจ้าโตก็ขึ้นง่อยหัน ใครเอารถมันบ่ฮ้อนปานใด
ขึ้นมาละ
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นแผลไปเลย
ขึ้นรถ
บ่ขึ้นจับ อ้าว
กระตาว่าให้
ป้า ขอบใจเด้อ
โอ้ยกระตาแล้วก็เครื่องใส่ปลาเด้อ พอดีทั้งอ้ายเพิ่นเห็นว่ากินข้าวแล้วบ่มีแนวครอบ
เลย
อืม
ก็เลยซื้อแนวครอบมาให้ฝาซี่ครอบอาหาร
เลย เลย
ดีซื้อ
ใจ
จ้างเครื่อง ปลาเฮ็ดเครื่องเคียงเคียงนี่ได้เฮ็ดหน้า
ไป
เลย
นี่ <laughs> ย่อใส่กระตาเลยเบิดไปขูดหน้าเลือดออกเลย
เนี่ยแป้วแล้ว
ได้ ได้ใส่น้ำเพิ่นแล้ว
กระตาใส่เครื่อง
เลย
อันนี้ก่อนก็ได้เบิ่งก่อนว่าเป็นบ่
เอาเกิบไว้แล้วไว้หั่นน่ะเกิบไหม้บ่น่ะไหม้บ่น่ะ
เก็บไว้อื่นนะ
ฮะ ถ้าเกิด
เกิบเพิ่นพุ่นพุ่นพุ่นเกิบแม่เพิ่นพุ่นเพิ่นยันเฮีย
โอ้ ไปไปเฮ้ยน้องแต๋วไปจับไป
ไป
ไปเมื่อเขา
ไปละ
ไปเมื่อป่าเมื่อละ
เก๋อะเนาะขี่รถเกี่ยวข้าวอัน
ไปลูกไป
ไปป่าเมื่อละ
ไป
ไป
เอาเด้อ
ไปเด้อ
พ่อจะไปเอาน้ำไป
หึ
เอาน้ำมากินเลยเป็นน้ำ
แนะนำพุ่นนะ
โอ้คุณว่า เออเคลียร์กันรถ
มาเด้อมาเด้อเออ
ได้ได้
อยู่หันบ่เจ้าอยู่หันบ่
ขึ้นขึ้นรถแล้วบ่ยอมลง ปลามาให้เครื่อง
อยากไว้แล้ว เจ็บ
เสียงรถเนาะ แบบตื่นเบิดบ้าน
มาแต่ง
อ๋อแกงไว้นะสหาแนว
ว้าว
หามังหอย
เพิ่นว่า
แกงแซ่บมังหอย
เทื่อหน้าเพิ่นว่างให้เพิ่นมาเด้อสิรอท่า
เออ
ว้า
ว่าสาบุญสิมานั่น
เออกระตาสองหน่วย นี่กับขนมไปฝากเด็กน้อย
เลย เลย
ผมจนแวะเบิดมาเคียงเกาะ
เพิ่นใช้ยอดเพิ่นแน่มันยังกะ
จับย่อขึ้นจับก็ย่ออะไรแบบไปขูดหน่ะนี่ไฟมันแดงๆนี่ ใส่กระตา มีชื่อไหมแล้วก็เคียงน่ะ
ยัง พอดีแล้วเพิ่น
เอาก้อนหินบ่
โอ้ย
น้อยๆนี่ค่อยว่าสิบสองพัน ได้ เริ่มหาสิบแต่ว่าเป็นรุ่นหาสี่สิบห้า
เท่าไหร่ บ่ อืม
เคียงนี่ นะซิกตาสองอัน
เลย
แล้วก็ยังก็เบิ่งนนถุงยางนะคุณ แป๊บ
แบบเป็น
แล้วก็ยังสไลด์บ่
เลย
อืมแล้วเนี้ยย่าหมักทั่วได้ชื่อเทียมมาให้เอาย่าแต่ตำทั่ว บักพริกมาชื่อเรามีอยู่บักพริก
เลย มี
อืม อ่า นี่ก็ว่าให้มาเอางานมาให้น้องตูนนั่นเลยนะ
เออ
เลย
นี่เนาะพอเห็นเมื่อนั้นคือเห็นแต่อันอันนี้แต่ว่าสไลด์คือบ่เห็นนะนะ
เลย
ไปซื้อมาให้
ได้ใช้งานเพิ่นนั่นแหละ
เนาะแต่ว่า เวลาเพิ่นกินกับข้าวกับน้ำแล้วก็บ่เห็นแนวครอบแนวหยังยันว่าขี้แมงวันขี้ไส้เลยซื้อฝาซี่ให้กระตา
เลย บ่ได้ใช้หยังแหละ
อืมกระตาน้อยแล้วก็ไว้ใส่ถ้วย
เลย
กุมใส่ถ้วย
มึงบ่อยากลงมา
แล้วก็บอกลูก
พูดพ่ออยู่
เอ้ย ดูดูกูยอมมา
มึงบ่ยอมมาอีกโอ้ย
ไปนั่งที่
สิใส่เอง
เอออยากขี่รถ วัดเมื่อนี่ก็ลำบากอีกนี่ที่ให้เมื่อน้ำป่าอีกนี่
อันเมื่อนี่ก็แพงอีก
และเงินเดือนชื่อปากกระจาดว่านั่นในแมงตูนเลย
เลย
โดยถ้าอ้ายแล้ว
บ่เป็นหยัง
จะซื้อหายซื้อเครื่องใส่มาให้พอไปเทื่อหนึ่งเข่าก็คือน้องตูนว่า
เลย เลย
เห็ดหุดเข่าขอมเพิ่นว่าเลยซื้อเคียงมาให้ซะเพิ่นนะ
เลย เลย
เมื่อไรอย่างเนาะเบาเนาะ
ได้
ได้แล้วใส่เก็บใส่ตะกร้าเบิดเด้
เออ
เลย
เก็บอันนั้นเครื่องอันนั้นใส่ตะกร้านี้
เอาไง อืมเก็บใส่กับตาเจ้าค่ะ
เลย นะไม่
อืม
เอาสีแดงค่ะมันบางเลยเอาสีดำมันหนาราคาเดียวกันแต่ว่ามัน
มา โอ้ยใส่เครื่องปรุงหัวนะ
<laughs> อ่าแต่เขาเจ้ายังมาเวียดเราได้บัตรเมื่อเลยเนาะ
อืม
เลย
<laughs> บัตรมายังมาเวียดเลย
อืม
อ่าสันให้พี่น้องเลย ที่เขาซื้อเครื่องมานี่กับเป็นเงินของพ่อหักของน้องตูน
เลย
เป็นพอของดิจิเตอร์ของน้องตูนนั่นแหละผู้เก่าผู้เดิมเนาะให้ซื้อ กระตามาใส่เครื่องใส่ของแล้วก็ปลาซี่ครอบอาหาร
เลย
ก็ได้ บ่มีอย่างตอมพนนะ
เลย
มีแต่ให้ทางน้องแม่น้องตูนฝากขอบมกขอบใจทางอ้ายเพิ่นแน่เนาะโดยค่ะ
ขอบบุญขอบคุณเด้อทางอายโพลิเจเตอร์แล้วก็หักของน้องที่เบิ่งแยงมาตลอดส่งเงินมาให้ใช้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้ลำลำรวยรวยเฮงเฮงปังปังโชคดีมีชัยเงินที่เพิ่นส่งมาขอให้ไหลกลับไปหาเพิ่นคือเก่าให้ไหลหลายกว่าเก่าหลายกว่านี้ ทั้งหน้าที่และการงานหรือการเงินขอให้สำเร็จ สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อ๋อ ทุ
อ่า
รวยๆเด้
เนาะ
อ
อ่าบัดนี้อันนี้บ่อยากบอกว่าสิเข้ามาเพิ่นถ้าบ่บอกเลยก็บ่พ้อเพิ่น
โดย โดย
มันบอกก็ลำบากไปหาของฝากของต้อน
ที่แล้วเนาะ มานุ่งมานั่ง
มานุ่งมานั่ง ถ้าว่าเฮาบ่นัดไว้ก็บ่พ้อแล้วอีก
แม่น
เนาะ
โดย
เลยถ้านัดกันพี่แหละลำบากไปหาเครื่องฝากของต้อน มาอยู่บ้านนานะบ่หาก็ยากยากลูกน้อยลูกหยังก็บ่แฮงอยู่
พอได้อยู่ พอได้อยู่
<laughs>
เป็นนี่ตอบแทน
โอ้ยบ่ได้ว่าอยากได้ตอบ
กำลังใจ
อืม
ตอบแทนนะแม่ต้นเลย
เฮาก็สิให้
แม่น
โดยมันยากมันซ่ากับมันหนามันในกับบ่หาเด้อ
เบิ่งแยงกันนั่นแหละ บ่เป็นว่า
วายกะยันซื้อเอาเพิ่นจักวายตัวว่าเอาจ้ะ
บ่ บ่
แม่น
เอาน้ำเอ้ย
อื
อ
มื
ม
สิฝาก
โดย
สาวบุญว่าเออเอา
อืม
ทางนั้นแล้วเฮาก็สิขอบบุญขอบคุณทาง อัน บ่าวทองมีและสาว
โดย
บุญ
โดย
เพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เฮงเฮงปังปังๆเด้อ มีโชคมีชัยให้ร่ำรวยร่ำรวย
โดย
สาธุ
เด้อ
เออถูกเนาะโอ้ยอ่ะคัน
เนาะ เนาะ
นี่แต่ว่าเอาเมื่อได้อยู่เนาะ
โดยมาได้
เอาเมื่อบ่ได้ไปส่ง
ว่า
มาแล้วพุ่น
ว่าสิโทร
เออ
แล้วเวียกนะสิโทรเบิ่งสาวบุญว่าเพิ่นสิ อันนั้นแหละสิใช้ผ้ากระตาดว่าสิบอกเพิ่
อืม
เออ
นก่อน
โดยอ่ะเมื่อใดว่างก็โทรหาเด้อว่าเฮา
ลงกับเพิ่นก่อน โดย
เฮาเข้ามาบ่ได้ก็
โดย
เฮาก็โทรใส่เลย
ให้ปัจจัยรถ
โดย
แม่น
โดยถ้าว่าเฮามาบ่ได้ก็สิได้มาช่วยจับนำกัน
รอเพิ่นก่อน
แม่น
โดย
ว่าสิทั้งอ้ายเราก็อยากให้อันค่าขนมน้องปุนหมูน้อยอยู่แต่ว่าให้ทางว่าตุกเพิ่นแต่ยังบ่เห็นว่าตุกจักเทื่อเนาะ
โดย
แม่น
บ่ได้ให้ค่ากระต้มขนมทางลูกสาวเรา
โดย
อ่ะเพิ่นแหละมือมาเพิ่นได้ใส่ผ้ากระจาดเพิ่นแหละสิได้มาหาเรา
โดย โดย
เราไปเวียกบ่เราน่ะ
ไปเวียกไป
อืม
งานก่อสร้างบ้านกกตาล
โอ
โอ้้
พอได้เงินใช้เวลามีก็ให้เอื้อยแน่
ให้อยู่บ่
ให้อยู่ เทื่อละ
อืม
ห้าร้อย
อ่า
พอได้ซื้อเพชรเป็นนัว
อืมเอาแล้วเนาะ
ดีแล้วแต่ว่า
เราก็
เด็กเครื่องครัวเครื่องหยังมาเยี่ยมเจ้าเนาะ
โดย
มันนี่ก็คล้ายแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับข้าวกินก็จะได้ข้าวใหม่กินเนาะ
โดยโดย
โดยข้าวที่เราซื้อมาเบิดอะบ่
หากะเบิดโอ้ยมีผู้เบิ่งแยง
เออ
เวลาเมื่อยหาทาและเบิ่งรูปมันใครแน่
อืม โด
พอมีกำลัง
ย
เออ
ใจสู้อะ
อืม
โอ้ยมีคนคนผู้มีคนมีพระคุณซอยเรือหาลูก
เออ
โดย
เอ้ยว่ะ
ก็พังเบิ่งนะอ้ายเพิ่นก็ว่า
อืม
โดย
ปีใหม่สิมาหามาอยู่ถ้ามีเวลาก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามแต่ว่าพังเบิ่งทางอ้ายเพิ่
โดย โดย
อืม
นก็เฮ็ดเวียกเนาะช่วงนี้ก็
โดย
แม่น
พังเบิ่งแต่ว่าทางอ้ายถามอยู่เพิ่นว่าทางน้องตูนใช้ผ้ากระจะได้บ่
โดย โดย
แต่บอกทางอ้ายเพิ่นว่ายังเพิ่นคาเวียกคางานเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพราะว่าสิหน่อย เบิดเดือนนี้สิหนาวจะนึ่งข้าวน้ำมันสิลำบาก
โดย
มันเย็นมันลมมันหยังเด้
ได้แล้วแหละได้นำเพิ่นและทางสาว
แม่น
โดย
บุญ และบ่าวทองมี
เออ
แล้วเพราะว่านั่นเนี่ยคู่ว่ามันพอหรือบ่พอได้เขาซื้อมา แปดแปดแผ่นเนาะ
แปดแผ่นนะมื้อน่ะเนาะ
แผ่นบ่ทุกบ่พอบ่
สิพอสิพออยู่ดอก
น่าจะพอพออยู่
อืม
ก็แท็กเบิ่งแล้วก็
โดยโดย
ใส่ไหมเรียงไว้แล้วก็เอามาแต่หน้ามันนะว่าอ้าวอย่า
อืม
อืม
พาใส่ว่า ถ้าโทรคุยกับสาวบุญก้อนลงกับเพิ่นก้อนว่ะเออแม่นแน่ว่ะ
โอ้โห
ต้อง
อ่า
ต้องเว้ากับเพิ่นก่อน
เออ
ให้เราใส่รถมิแต่
ว่ะเออว่ะ
แม่น
เออทักทายเพิ่น
ว่าเออ
เดี๋ยวคำมี
ก่อน
มิแต่ว่ามื้อ
ผู้จับผู้ย่อช่วยเราเนาะ
อืมมื้อใดว่าตุกเราว่าว่างน่ะเออแล้วก็โทรถามเฮาเฮาว่างบ่ก็สิได้เข้ามาจับซอย
โดย โดย
แต่ว่ามาเบิ่งนำถ้าว่าเฮาบ่ว่างก็เออเฮ็ดเลยเด้อก็สิ
แม่น
โดย
บอกดอก ก็คือว่าแหละเฮาก็มีงานสองทางเนาะทั้ง
นั่นแหละจังว่า
แม่น
โดย
สวรรค์ทั้งเหนือทั้งใต้ไง
เพิ่นว่างมาตอนแรกแล้วก็เฮ็ดแล้วเออว่ะ
ได้ได้
รอ
ขอบคุณให้ได้
แม่นผู้
เนาะสิออกไปหน้าอีกบ่นี่
ออกไป หาหมู่หน่อยนั่นแหละ
โอ
<laughs>
้ โดย
ไปหาไปส่ง เครื่องให้สาวบุญก่อนว่ะ
โดยโดย
หักเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ได้เกี่ยวเลยได้ทาตัวข้าวสิบช่องนี่นี่ยังให้เดียว
มันยังอีกอยู่
โดย
ยังมีข่าวสิบเอ็ดสิบสอง
เนาะ
เอ็ดสิบช่องเลยยังบ่จุกตัวสิบช่องสิบเอ็ดแล้ว
เนาะ
ข้าวผัดสิบเอ็ดก็มีแล้วสิบสองก็มีบาทนี่
เออหุ่นไข่ว่าเลย
ยังแต่สิบช่องว่ายังบ่จุก
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไปฉันยังแมงตูนพ่อไปเนาะไปสำหรับคลิปนี้ไปเด้อ
ขอบเด้อ
โดยสีบายดีนะ
สบายด